ครับไม่ได้นั่งหลับกันนะครับ มอไซค์ซ้ายมือนะครับระวังซ้อนสาม ขบวนบรรทุกของหนักชะลอนิดนึงเพราะว่าทางชันต้องส่งขึ้นครับ
ตอนนี้ท่านไม่ได้อยู่ในเมืองในหมอกที่แม่ฮ่องสอนเลยครับตอนนี้
ตามอัธยาศัยเลยครับซ้ายขวา ดีผมไป มีครับมี
มีนะไก่ น้ำมัน คนที่เดี๋ยวเดินตามเด็กไปเดี๋ยวเด็กจะพาไป แล้วเดี๋ยวเราเลี้ยงอาหารเสร็จแล้วเราถึงจะมา
แล้วก็ลงไปทานอาหารกัน
เดี๋ยวไปทาน
แล้วเข้าแถวด้วย อนุบาลมาก่อน
แถวเรียนสองก็พอแล้วเนี่ย
นี่ไง
ฮัลโหล
ได้ไหม
กำลังมอบของอยู่ค่ะ
แต่คอน
กำลังมอบของ
แอนครับไป เก็บไว้ก่อน
โอ้ยใหญ่เป็นข้างนี้ข้างซ้ายได้
เราจะมีจุดอ่อนที่เข่า
เอาคนเดียว
มีจุดอ่อนที่เข่า
แข็งหมดด้วยเหรอ
จ้า คนแข็ง
ไอ้นี่ทำอะไรวะเนี่ย ไอ้นี่คือทำอะไร
แก้ว
แอนเชิญดีกว่า
ซ้ายขวาซ้าย
ไปเดินมาเลยแกว่งแขนก็ได้ไม่ต้องเดินตรงขนาดนั้น
ขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย
แกว่งแขนก็ได้นะ
ซ้ายขวาซ้าย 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 จะมองทำไมเดินไป
ปัญหาคือบลูทูธผมไปไหน
อาจารย์ผู้ปกครองนะเอานักเรียนคนนี้ไปกระทืบเลยนะ เฮ้ยไม่ถูกจังอ่ะ เรียนมา
แล้วนี่หนูช้อนอยู่ไหนช้อนหลานอยู่ไหนครับ ของหนูอยู่ไหนครับ
ครู เดี๋ยวก่อนทานนี่ก็มีขอบคุณข้าวเลยนะ อ่ะของหนูลูกอ่ะค่ะ
เอายังยัง
แพ้วะ อาหารทุกอย่างอาหารทุกอย่างอยากกินดีกว่าอยากกินดีกว่าเป็นของมีค่าเป็นของมีค่าคนรู้จักทุกคนรู้จักมีมากนักหนามีมากนักหนาสงสารมารดาสงสารมารดาดำดำเด็กตาดำดำเอาข้าวสุกข้าว แดดทนฝน
ต้นทนแดด
ต้นแดดทนฝน
ขอบคุณ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ขอบคุณชาวนา
ขอบคุณ
ขอบคุณคณะครูลูกบอลขอบคุณ
คณะกูรูปอด
แต่เราก็ดีใจที่มีคณะของผู้ใจบุญมาเยี่ยมเรา แล้วก็มามอบโอกาสให้กับเรา เราซาบซึ้งในน้ำใจของพวกท่าน แล้วก็อยากที่จะให้พวกท่านได้มาเยี่ยมเราบ่อยๆ เพราะว่าท่านมาเพียงแต่ท่านมาแล้วมอบรอยยิ้มให้เราเราก็มีความสุขมากแล้ว เราหวัง ว่าสิ่งของที่พวกท่านที่นำมาให้เยอะแยะมากมายนี้เราจะทำให้ดีที่สุดเพื่อเกิดประโยชน์แก่เด็กๆของบ้านพุเข็มแล้วก็ ขยายโอกาสทางการศึกษาให้ทั่วถึงกับเด็กทุกคน ว่าเด็กที่นี่เมื่อจบแล้วโอกาสที่เขาจะไปเรียนต่อนั้นมีน้อย เพราะว่าบ้านเขาอยู่ไกล เด็กส่วนใหญ่จะมาโดยทางเรือ จะนั่งเรือมาจากบริเวณเกือบถึงที่บริเวณที่ฮอตกนะครับ ฉะนั้นเขาจะมาเดินทางกันไกลนั่งเรือกันประมาณ
หนึ่ง
คุณครู
มองกล้องครับมองกล้องสีฟ้ามองกล้องสีฟ้า
ก้อย ก็เรียกครูหน่อยครูอะครูที่เนี่ยนั่งอยู่ใน
สาม
ถ่ายชุดนี้ก่อน โอเคแต่เอาผู้ชายล้อมผู้ชายล้อมแล้วเดี๋ยวภาพต่อไปแล้วก็เดี๋ยวมอบของ ผู้ชายนี่ไง แล้วใครถ่ายอ่ะ ก็สับกันดิ ก็น้าแดงก็มาก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
เอากล้องใครกล้องหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะ น้าแดงก็มาได้เห็นมันถ่ายมาด้วย
อ๋องั้นเหรอ
เชิญครับ เต้นด้วย ดึงดึงโต๊ะดึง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 โต๊ะดึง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 โต๊ะดึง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 โต๊ะดึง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 
เอาเลี้ยงหนึ่งมาเลี้ยงหนึ่งมา
เดินตามไปเดินตาม
เลี้ยงหนึ่งมาเลี้ยงหนึ่งมา
เลี้ยงหนึ่งเลี้ยงหนึ่งเลี้ยงหนึ่ง
ทีละคนทีละคน
ทีละคนทีละคน
ทีละคน
ไปรับของ
เดินผ่านไปเลยครับเดินผ่านไปเลย
กลับไปต่อท้ายต่อ